สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ Careful App แอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณที่มีความกังวล เมื่อมีความจำเป็นต้องออกไปข้างนอกในสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการสำรวจกลุ่มเป้าหมายพบว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่มีอายุ สิบถึงสี่สิบ ปี ที่จำเป็นต้องออกไปสถานที่ข้างนอก แต่กังวลขาดความรู้ คำแนะนำ คำปรึกษา เนื่องจากกลัวการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะมีทางไหนบ้างที่จะทำให้พวกเขาสามารถออกไปข้างนอกอย่างไร้กังวลได้ล่ะ ก่อนอื่นเราอยากให้กลุ่มเป้าหมายมีความตระหนักถึงความปลอดภัยและใส่ใจตนมากยิ่งขึ้น ก่อนที่เราตัดสินใจทำ Careful App ขึ้น เราอยากให้ผู้รับชมรู้ว่าเราใส่ใจและตั้งใจลงมือทำทุกขั้นตอน เพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด การเข้าใช้งาน Careful App เพียงแค่กดลงทะเบียนและเปิดตำแหน่งก็พอแล้ว โดยเรามีแอดมินพร้อมให้คำแนะนำ คำปรึกษา ความรู้และคำเตือนให้กับผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ช่วยให้สะดวกสบายแน่นอน
ค่ะ ส่วนต่อมานะคะจะเป็นส่วนของ Careful App นะคะ ซึ่งเป็นการจำลองสร้างต้นแบบขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ค่ะ และเมื่อเรากดเข้ามาในตัวแอปพลิเคชันแล้วนะคะ เมนูพื้นฐานที่เราจะเจอเลยก็คือ เมนูการตั้งค่าค่ะ ซึ่งในการตั้งค่านี้จะมีให้ล็อกอินโปรไฟล์ พร้อมบอกชื่อ อายุ เพศ และมีให้การให้เลือกภาษาด้วยค่ะ เมนูต่อมานะคะจะเป็นเมนูการแจ้งเตือนค่ะ ซึ่งจะอยู่มุมบนขวามือของแอปพลิเคชันเลยค่ะ และการแจ้งเตือนที่จะมีเข้ามานะคะ ก็จะเป็นหากมีผู้ติดเชื้อไปในสถานที่เดียวกันเวลาเดียวกันกับเรา ในช่วงระยะเวลา เจ็ด วัน จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาดังตัวอย่างเลยค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะจะมีเมนูเช็คอินล่าสุด ผู้ป่วยใกล้เคียง ขอคำแนะนำ และเมนูสุดท้ายค่ะ ค้นหาเพื่อเช็คอิน สำหรับเมนูเช็คอินล่าสุดนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว เราจะเจอกับประวัติสถานที่ที่เราเคยไปเช็คอินและเช็คเอาท์ รวมทั้งบอกเวลาเช็คอินและเช็คเอาท์ไว้ด้วยค่ะ เมื่อเราอยากดูประวัติที่เก่ากว่านั้น เราแค่เลื่อนลงไปข้างล่างเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเมนูผู้ป่วยใกล้เคียง ซึ่งเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเราจะเจอกับแผนที่ Google Map ค่ะ จะมีหมุดอยู่สองสี นั่นก็คือสีฟ้าแทนตัวเรา สีแดงแทนตำแหน่งของผู้ป่วยที่อยู่ใกล้เคียงเราค่ะ และเพื่อเป็นการป้องกันการสร้าง fake news นะคะ ทางเรามีช่องให้กรอกเอกสารยืนยันที่ได้รับจากทางโรงพยาบาลค่ะ และเมื่อการรักษาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ให้กดที่ปุ่มคลิกเมื่อการรักษาเสร็จสิ้น ซึ่งจะทำให้หมุดสีแดงของคุณนั้นหายไปจากหน้าจอค่ะ สำหรับเมนูขอคำแนะนำนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว จะปรากฏคำแนะนำพื้นฐานอยู่ สอง คำแนะนำค่ะ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ให้กดค้นหาในกรอบสีฟ้าด้านล่างเลยนะคะ ต่อมาเป็นเมนูค้นหาเพื่อเช็คอินนะคะ เมื่อกดคลิกเข้ามาแล้ว และเรายังไม่ได้กดค้นหาสถานที่ต่อไป จะปรากฏเป็นประวัติของสถานที่เดิมที่เราเคยค้นหาไว้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างของการค้นหา เมื่อเราเช็คอินยังสถานที่ปลอดภัยที่ไร้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งเพียงแค่เรากดค้นหาร้าน และกดคลิกที่ชื่อร้าน เท่านี้ก็จะเป็นการเช็คอินแล้วค่ะ และนี่เป็นตัวอย่างของการเช็คอินในบริเวณที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยจะมีกรอบคำเตือนขึ้นมา และแนะนำให้ขอคำแนะนำได้ที่เมนูขอคำแนะนำค่ะ และจะสังเกตได้ว่าป้ายสถานที่เช็คอินด้านหลังนั้น จะเป็นสีแดงแทนสีเขียวค่ะ และหากเราต้องการเช็คเอาท์เพียงแค่กดคลิกที่ pop-up ชื่อร้านที่เรากำลังเช็คอินอยู่ ก็จะมีกรอบข้อความยืนยันการเช็คเอาท์ขึ้นมา เพียงแค่เราคลิกตรงเครื่องหมายถูก ก็จะเป็นการเช็คเอาท์อย่างสมบูรณ์ และ pop-up ชื่อร้านที่อยู่ด้านบนก็จะหายไปค่ะ